เตรียมรองเท้ามาแค่คู่เดียวนะครับ แล้วมาเจอผมเดี๋ยวผมจะวางโปรแกรม แล้วก็จัดการทุกอย่างเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาขาสวยน่องสวยง่ายๆนะครับ ด้วยมือเรานะครับ สไตล์โค้ชมาร์ทนะครับ วันนี้จะทำยังไง โปรแกรมไหนนะครับ สาวๆติดตามเลยนะครับ ท่าไม่ยากเลยนะครับ แต่เหนื่อย เน้นเหนื่อย เน้นเผาผลาญ burn ไขมัน ท่าที่หนึ่ง overhead squat ขาขนานหัวไหล่พุ่งไปข้างหน้า ถือน้ำหนัก สองจุดห้า กิโลนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก เวลาเล่นให้มองไปข้างหน้านะครับ ฝึก upper body และ lower เห็นไหม เกร็งไหล่หลังเห็นไหม และขานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแข็งแรงนิดนึงนะ ลูกค้ายังไม่ค่อยไหวสังเกตไหม เวลาลงแล้วมีการบิดสะโพกนิดนึงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเอาน้ำหนักออก เอาง่ายๆก่อนนะครับ มือเปล่าก็ทำได้ ลองดูนะครับ ลองจัดดูนะครับ สัก ยี่สิบสาม เซตนะครับ นับไปเลยนะครับ ลงสะโพกเนี่ยให้พอดีกับหัวเข่า ลงไม่ลึกก้นไม่ทำงานนะ ลงต่ำๆนิดนึง เวลาเล่นให้มองไปตรงๆนะครับ ยากไหม พักไม่ต้องเยอะนะครับ พอเราไหวเราเล่นต่อเลยนะครับ ประมาณ เก้าสิบ วิ ลองฝึกดูนะครับ ทำสัก สาม เซต ยี่สิบ ครั้งนะครับ มีคนบอกว่าออกกำลังกายทำไมมันเหนื่อยจังเลย มันเหนื่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ฝึกซ้อมไง ลองทำแบบนี้บ่อยๆสิ หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งเดือน หนึ่งปี แล้วคุณจะรู้ว่ามันง่ายมาก คุณจะแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันในทุกๆสัปดาห์ โอเคนะ สู้ๆนะครับ ไปต่อท่าที่สองไม่รอแล้วนะ สควอตหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ หาเก้าอี้หรือว่าขอบเตียงก็ได้ลองทำดูนะครับ เขย่งไปเท้านิดนึง แล้วลงมานะครับ โอเคไหม กระชับกระชับนะครับ อยากให้ firm firm เล็กๆ ลองดู ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับ มองตรงๆนะครับ ทำยังไงให้เหนื่อยท่านี้ ทำเยอะๆไงนะครับ เล่นเร็วๆ ทำเยอะๆนะครับ ยี่สิบห้า เซตเลย มันเบาถูกไหม พอเวลา squat เนี่ยเราได้พักก้นลงไปนะครับ มันไม่เหนื่อย เพราะฉะนั้นจะมีท่ายากท่าง่ายสลับกัน เขาเรียกว่าหนักสลับเบานะครับ ลูกค้าจะได้ทำได้ต่อเนื่องแล้วรู้สึกว่าทำได้ง่ายไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นท่ายากหมดเลยเนี่ยก็เป็นระดับ advance เกินไป เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนทำตามได้นะครับ ลองดูทิ้งสะโพกไปข้างหลัง ขึ้นเขย่งไปเท้านิดนึง ถ้ามันจะล้มแล้วรีบลงมาเลยนะครับ ลองดูนะครับ ยากไหม ไม่ยากเนาะนะครับ มองไปตรงๆ เวลาเล่นเนี่ยนะครับ ถ้ามีกระจกมองได้ยิ่งดีนะครับ สู้ๆนะครับ ท่าที่สาม เหยียบบนที่สูงและย่อเป็นเล็กลังนะครับ ยืดสะโพกก้นกบนะครับ ลองดูนะ เขาเรียกว่ายืดข้อต่อสะโพก hip flexor อันนี้ตัวก้มไปข้างหน้าไปหน่อยนะครับ ตอนแรกเซตแรกผมจะให้ทำง่ายๆก่อนนะครับ วางเท้าไว้บนที่สูง ย่อไม่ตึงนะครับ ถ้าตึงมันก็คือการพัก เพราะฉะนั้นย่ออย่างเดียวนะครับ ลองดูด้านข้างดีกว่าอาจจะง่ายลง เห็นไหม ประมาณนี้ ทิ่มขึ้นลงตรงๆเป็นแนวดิ่งเนี่ย อันนี้ลูกค้ายังพุ่งไปข้างหน้าอยู่นะครับ เป็นครั้งแรกเจอกันไม่ถึงสัปดาห์จะเล่นเก่งก็เวอร์เกินไปละนะครับ โอเคนะ ผมจะปรับมุมให้ยากขึ้น เล่นกับระดับพื้นอย่างนี้ ย่อแล้วขึ้นลงตรงๆ เห็นไหม พอเล่นกับพื้นแล้วจะทำได้ง่าย แต่มันจะเหนื่อย เพราะว่าน้ำหนักมันจะเทมาข้างหน้าเยอะ นะครับ เวลาขึ้นเห็นไหมขาห้ามตึงแล้วลงมาเลยนะครับ ปั๊มแบบนี้ไปข้างละ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ให้เริ่มจากข้างที่ไม่ถนัดก่อนเริ่มซ้าย แล้วก็มาขวาเล่นติดกันเลยนะ ใครไม่ไหวก็อาจจะพักได้ แต่ผมแนะนำติดกันเถอะนะครับ ให้มันเข้มข้นไปเลย โอเคไหมท่าที่เท่าไหร่ละสามแล้วเนาะ ท่าที่สี่ผมจะเล่นหลังล่างนะครับ back extension ทำไมต้องเล่นท่านี้ หนึ่ง คือจะได้พักขานิดนึงนะ สอง ก็คือสะโพก ท้องเอว อยากเล็กๆ เล่นท่านี้นะครับ อาจจะต้องใช้อุปกรณ์นิดนึงนะฮะแต่ผมสอนที่ฟิตเนส เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ครบแน่นอนนะครับ ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับทำไมต้องยกมือ เพราะว่าลูกค้ายังถือน้ำหนักไม่ได้ ผมก็เลยให้ใช้น้ำหนักตัวเองก่อนนะครับ ท่านี้ถ้าเล่นได้ ยี่สิบ ครั้งแสดงว่าหลังเริ่มแข็งแรงแล้ว แต่ลูกค้าได้แค่ สิบ ครั้งจ้านะครับท่าสุดท้าย Smith squat นะครับ ใครไม่มีน้ำหนักก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะฮะ แต่แนะนำใช้อุปกรณ์เพราะว่าอะไร เราจะปรับมุมให้ลึกนะครับ เราจะเล่นเป็น dip squat squat มีสองแบบนะครับ half squat ก็คือลงครึ่งเดียวแบบนี้ แล้วก็ dip squat ต่ำๆนะครับ ผมตั้งใจจะฝึกเล่น dip เพื่อจะใช้ก้นเนี่ย hip flexor เนี่ยทำงานเยอะๆนะครับ ลงต่ำๆแต่เขาทำไม่ได้ เขาไม่ไหวเวลาลงมันกลัวไง มันเป็นการฝึกครั้งแรกนะครับ ลองดูนะครับ สังเกตไหม เป็นบาร์เปล่าใช้น้ำหนักบาร์เปล่า ผมก็เลยเล่นไป ยี่สิบ ครั้งฝึกหัวใจไปก่อนนะครับ ลองดูหวังว่าโปรแกรมนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับสาวๆ ที่ต้องการเปลี่ยนรูปร่างแบบจริงจังนะครับ สู้ๆเลยสำหรับใครที่ผมไม่ได้ตอบไลน์นะครับ ขอโทษทีนะครับ เดี๋ยวผมจะประกาศตรงนี้เลยนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ ผมจะสอนนะครับ รายเดือนเดือนละ สองหมื่น บาทนะครับ สัปดาห์หนึ่ง สี่ถึงห้า วันนะครับ รอคิวกันได้เลย เดี๋ยวผมจัดตารางแล้วก็มาคุยกัน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ จริงๆก็จะมีทั้ง สาม เดือน หก เดือนนะครับ หนึ่ง เดือนนะครับ หรือว่าจะเป็นรายครั้งก็มีนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับ อยากจะ train ก็ลองมา หนึ่ง เดือนดูก่อนนะครับ มาทดสอบร่างกายปรับพื้นฐานดูนะครับ